ปลาเขาลักปลา อิ๊ว สบายดีทุกคน สบายดีตอนค่ำ มีคนมาขโมยปลา
ซื้อดีๆ บ่ขาย
เฮ้ย ตัวน้อยก็เอาบ่
เอา
ยันว่าอยากได้แต่ตัวใหญ่
อ๋อ ตัวน้อยน่ะของแถมดอก อย่าติง อย่าติง อย่าติง
ตัวบ่มัดปาก เฮ้ย มันสิได้แต่เฮ้ย ได้อยู่บ่ เบิ่ง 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 พี่น้องมาเบิ่งปลาเด้อ ตัวน้อย
มากันไปก่อนเฮ้ย
หักน้อยนะ ไข่ได้ อันนี้นะปลาเค็งนานี่นะ ปลาเค็งนาเอามาใส่ผสม
ช้านะเฮ้ย
ปลามันลักเร็ว ปลาใหญ่นะมันมีหลายโตอยู่ หากมันลักเร็ว สา สา
สานะ สามา มาสิสา สา สา มา มา เอาคู่มาสา
สา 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 ฉันเจ้าได้โตน้อยได้ไอ้จิ๋วเอ้ย
ตักขาดออกเดินนะเฮ้ย แล้วมันน่ะเก็บ
บ่ เขาหมายว่าอยากให้มันไปทางพุ้นนะ มันซุ่มไปทางพุ้น จังน้อยมันก็
ชิดขวบบ่ได้ติ
ฮะ
ชิดขวบรถบ่ได้ติ
อันนี้ขวบรถมันออกเก็บเอาไป มันสิย่านปลาน้อย
แล้วแต่ตู้เลย บ่เอาบ่ผักนางตู้ เก็บเอาดีกว่า
ปลาน้ำบ่เฮ้ย
บ่ บ่
บ่
ข้าวผัดแล่น
โอ้ย พากันมาสะปลา
ตอนค่ำ เมื่อย มันเมื่อยอันนี้
<laughs>
โคตรดอกเนี่ยโลละ 100 นะเฮ้ยจ้า
เออ
ข้าวแพงไม่ใจห่าเลย
มึงอย่าจุ้ยจุ้ยอันผ่าเองคักเด้อ ขาดเบิดซะเนาะ กะปลูกหมากเล่นแล้วมันบ่เป็น มันเป็นเพลี้ย แล้วก็บ่ได้ฉีดยงฉีดยาให้มัน แล้วก็ยา แล้วก็ปะ เป้าว่าโลละ 50 นะ เขาแห้งกะถามซื้อแซวๆ อยู่
โล 50 พี่น้องเอ้ย ไอ้แกเอารถมาขอช้านี่
50 สามเทื่อ
<laughs> เด้ มันก็ใหญ่ โตใหญ่ มันตึบตับตึบตับเลย ห่าน เห็นบ่โตใหญ่มัน ออกแล้วเฮ้ย มาจับไปจ้า พี่ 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 นี่
จับ จับทีมเขาบ่เห็นนะ เอาบ่เห็น จับ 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 เออ จับ มันจะ
ปลาตัวใหญ่นี่ปลาตัวใหญ่ซับตัวนะ
มันตัวนะเออ มันตัวอยากเปลี่ยนนะ
โอ้ สิได้มันง่ายๆ บ่ คันตัวบ่ซาน้ำออก เออ
อย่างได้
เปื้อนลีหลอ ได้แล้ว
เอาเบิ่ง
เอาเบิ่ง ตัวว่ามันง่าย สอง
โอ้ย บ่หาย
เฮ้ย แก่เว้ย
พุ่นแก่พุ่นจิ้ว
โอ้ เก่งขนาด ตีนเตะโลด
เออ กวด กวดเอาละบ่เฮ้ย
ของแท้
โธ่ ผู้พี่น้อง อื้อหือ
เอาเด้อ ตัวน้อยเฮ้ย แค่ได้ตัวใหญ่นะ
เป็นน้ำได้กันเอาออก
ตัวบ่ใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่อยู่พุ้น อยู่แจ้พุ้น อยู่แจ้พุ้น
ไหน
อยู่แจ้ นี่ นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่ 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 โอ้ย มันบ่แม่น คนละโต พี่ นี่ เอ้ย นั่นตัวใหญ่นะ เอ้ย
ฮะ โลหนึ่ง
เกินแล้ว โลหนึ่งเนี่ย
เอา
เดี๋ยวตัวใดจับมา
ตัวใหญ่อยู่สิจ้า
เอาแน่
เอา
ปั่นเท่านี้ตัวใหญ่
แม่
นี่ เบิดอันนี้เราจีเองเอาเบิด
โอ้ย มันจะพอ 2 โลเลยนี่
เอาออกซะ
ใส่
ขนาด
โล 6 ขีด โลครึ่ง
เออ พอดีเป๊ะเลย
เอา มาเลือกเอาดิ ตัวนี้บ่ เออ นั่น ตัวใดอีก
มาโนดตัวใดที่ใหญ่
สอดมันก็อีกก็น่าเคย
เออ เออ มันสิไปอัด มันสิไป ปลาเค็งก็เหลือส่ำนี้แหละพี่น้อง
จับนี่
จ่งไว้ให้ซุเพิ่น ผู้มาแต่กรุงเทพฯ
อย่างนี้มันจะหนัก
มัดหุบปากไว้ เออ บ่ได้เด้อ ตัวใหญ่
เห็นไหม ช้าๆ เฮ้ย
คือจะได้ เฮ้อ เก็บขายมื้อเช้านี่ แล้วก็เฮ้ย โลครึ่ง ว่าอ่านเอาโลนึง โลครึ่ง เดี๋ยวนะ อีกพุละเลาะ พุละโต
ตั้งไว้เฮ้ย
แถมเด้ เอาแหละจากแถมได้นี่ เออ ไปแม่ พุละโตนี่ เบิดแล้วพี่น้อง ปลากะบัดนี้ จ่งไว้ปิ้งจักโตอยู่บ่เฮ้ย โตน้อยกะอย่ามัน พอได้ปิ้ง เวรกรรม
น่ะ แถมผู้จักโต
เอ้า โตน้อยกะสองเฮ้ย
โอ้ มีโตใหญ่เด้
มีโตใหญ่กะพุ้นละสอง ตั้งได้กะบ่ได้ เขา
ไปมุมนั้นบ่นะ
โอ้ย นอนโคอยู่ โอ้ย อยู่เจ โอ้ย
เบิดแล้ว
โอ้ ตัวใดกะ
เออ ตัวนั้นแหละ นอนหงายท้องนะ เออ ไป พุ้นละสองโต สองโต อัน
ตัวน้อย
เบิดแล้ว เขาเอาผู้ละโลเคิ่ง เขาเอาผู้ละโลเคิ่งนี่ แบ่งๆ กันกินนะ
บ่ลุงก็ยังอยู่ซ้ำ
เออ เองไว้กินเองซะ เหลือสองสามโตเอง
Thank you ขอบใจหลายๆ
เจ้า เดี๋ยวเอาอันนี้มาฝากอันแหละนะ
ขอบใจพี่น้องเอ้ย ขอบใจหยัง
เออ เอาในนี่แหละ ที่กี้ว่าสิลงไปเอาอยู่เฮือนนางอ้วน เบิดแล้วพี่น้อง ให้อัน ขายให้อ้ายเบิด อ้ายก็เอาโลเคิ่ง กับอันบ่าวจิ๋วก็เอาโลเคิ่งเนาะ ก็เหลือปลาอยู่ประมาณสองสามโตนี่แหละพี่น้อง พอได้กิน พอได้ปิ้งสองเฒ่า ขายปลาได้ ที่จริงมันก็ 400 ปลายแหละพี่น้อง แต่ว่าลดให้อ้ายเนาะ โอ้ เฒ่าข่อย เฒ่าข่อยหดสวน บ่าวเอื้อก็เฮาก็สิใส่ฝุ่นผักเฮาก็แล้วพี่น้อง หมดแล้วปลาเหลือ
โล 500 เด้อ บักพริกไป
อย่าเวอร์ เขาขายแค่โลละ 120,000
120,000 ตายที่แสน
เอ้า อยู่บ้านเฮาขายโล 120,000 มันเท่าใดเฮ้ย 120,000
120,000 ก็ 200
แม่นบ่
200 ปลาย
บักพริกแดงเด้อทุกคน โพดโพหมากโมหมากแตงว่าแพงกะดอกกะเดี้ย แต่ว่าของเฮากำลังเป็นดอกเด้ เป็นหมากเลย เฮ้ย นี่ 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 พี่น้อง นี่
ที่จริงมันต้องให้เด็ดยอดมัน
โย มันบ่ได้เด็ดเถอะ ได้สองต้น แต่ว่าซุมนี้น่ะกำลังใหญ่
ใหญ่แล้วมันรอดตาย เสื้อปุ๋ยหลาย
<laughs> เพิ่นกำลังโหดพี่น้อง ใส่ฝุ่นอันนี้ เจ้าคือบ่โหดต้นเบี้ยบักพริกข้อแด่ เนี่ย กะหล่ำปีกำลังงามพี่น้อง บ่าวเอื้อเอาฝุ่นมาโปะใส่อีก เพื่ออยากให้มันสัดจวกแล้วมันห่อไวๆ ถามว่ามันงามบ่ เออ ก็งามอยู่
ปีนี้จะว่าเขาสิเอาบุญแล้วเพิ่นยังไม่ทันฮอดโหอยู่
<laughs> ผักกาดซ้อมกะเนาะ ปีแล้วนี่เฮาอันขายบุญบ้านนาคำม่วนๆ พี่น้อง รถซาเล้งหนึ่งเฮาไปขาย แต่ว่าปีนี้เนี่ย ไม่ทันเนาะทุกคน เบิ่งแหน่ผู้ ผักกาดซ้อม ปลาก็หมดแล้ว เหลืออะไรให้เธอขายตอนนี้ เหลือแต่มะฮุ่งสุก
น่ะ ปลาในหนอง กิโลละ 100 ขายเป็นตะวันน่ะ
โย ปลาผัด
ไม่อูดคันละราคากันขายมันเบิด
ปลาผัดปลาปล่อยอันนำกันกับอ้าย ผัดเจ้าของผัดสิมาขายเอาเงิน <laughs> ปีหน้าแล้วบ่ให้มันปล่อยเด้อ เฮาสิปล่อยขายเนาะ <laughs> บ่ต้องปล่อยเด้ สิปล่อยขายดอก <laughs> กะหล่ำปีประมาณจักขุมเฮ้ย 40
ปีแล้วนี่ 32 โห ปีนี้ 40 กว่าโห
40 กว่าหัว ก็มีทางนี้เด้ ในทางนี้มาเพิ่มอีกห้าขุม เท่าใด 40 ปลายเกือบ 50 พู้นแหละ ก็คืออยู่ได้เนาะพี่น้อง คืองามๆ อยู่ได้ คือว่าแป๊บเดียวหนึ่งสั่นวื้อๆ เลยเนาะ ผักกาดซ้อมพี่น้อง มื้อนี้ใส่ฝุ่นแล้วล่ะ รู้สึกว่ามันเขียวชอุ่มเลย กำลังปลูกเป็นซ้ำเป็นซ้ำลงมาเรื่อยๆ แต่ว่าบัดได้เก็บขายนี่กะ คิดว่าน่าจะล็อตเดียวเลยทุกคน เพราะว่าตัวนั้นน่ะ สามนานน่ะกะเขียวอยู่ แต่ว่าบัดเก็บขายน่ะมันสิไล่ไปเลยน่ะนะ เก็บตัวนั้นแล้วมาเก็บตัวนี้ต่อเลย มันบ่ได้หยุดน่ะนะ ให้มันผักกาดซ้อมเฮาสิใหญ่ๆ อีกซะก่อนพี่น้อง เฮาจั่งสิหว่านอันเม็ดใหม่เนาะ ปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป สลัดก็เฮาก็ได้นานเดียว ว่าสิให้เพิ่นอันบ่งตื่มอีก เฮาก็ได้มาเยาะมาแยะหน่อยหนึ่ง สลัดก็ได้ ว่าบ่งไปบ่งมาไปคือเบี้ยอยากน้อย แล้วก็เลยหยุดอีกสักสองสามมื้อจั่งสิมาบ่งตัวนี้ต่อ โอ้ย หลายอย่างพี่น้องปีนี้ ผู้ทางหลังก็พอทางหลัง แต่ว่าอันนี้นั่น มันสิทันบ่เฮ้ย บุญบันคึมนี่นะ มันคือยังน้อย <laughs> สลัดอิตาลีพี่น้องอันนี้นะ เนาะ 8 9 10 11 12 13 อีก 4-5 มื้อหนึ่ง โอ้ย มีทันเด้อ อันนี้เปลี่ยนแล้วนะ จากแตงเป็นถั่ว เป็นถั่วแล้ว ไม่เอาแล้ว แตงมันไม่ขึ้น เปลี่ยนปุ๊บเป็นถั่วเลยทุกคน นี่ก็ถั่ว ทางล่างเจ้าบ่ทันได้เป็น ทันได้หดบ่ หัวหน้า ทางล่างเจ้าบ่ทันได้หดบ่ ทันได้หด หดแต่มาโท ปลูกแล้วเพิ่นว่าเริ่มขี้คร้านแล้ว หมากถั่วดินก็ได้ มันบ่งามพี่น้อง อันนี้นะ มันนี่ออกเครือไปละ มะเขือใหญ่ มะเขือเจ้าบ่ได้ลงแน่บ่นะ มีผู้ถามอยู่ได้ว่าปีนี้บ่ได้ปลูกมะเขือบ่ นี่ ก็ได้ขายอยู่เด้ 10 บาท 20 บาท <laughs> ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ากะเลาะสวน ยามมื้อแลงกะเลาะสวน ทุกคนเอ้ย
บรอกโคลีเขาเอาไปปลูก
บรอกโคลีเขาว่าสิเฮ็ดนานต่อลงไปนี่
เฮ็ดนานต่อลงไปนี่ แล้วเอาอันนี้บ่งได้นานหนึ่ง
อันเลอ
อันนี้กับอันนี้
อันนี้ อันนั้นกับอันนั้นน่ะนานหนึ่ง แต่อันบรอกโคลีนั่นนี่เขาสิปลูกอันนี้นี่ เขาสิปลูกนำหม่องใกล้ๆ นี่ นี่หม่องสวนนี่ ได้นานหนึ่งพอดี อันนี้
ได้เบี้ยสลัดมาเอาเด้อ
เบี้ยสลัดตัวนี้หลายแฮงพี่น้อง
หลานเจ้ามาเอากัน ถุงยางนึงก็ยังบ่หมด
นี่ ผักกาดแก้ว ทุกคน กำลังเริ่มเขียว
มันหว่านๆ มีได้ออกได้ผักกาดแก้วนะ
ฮะ
หลานเจ้านะ
หว่านบ่ออก เป็นอะไรยังว่าบ่ออก
ซื้อมาซองหนึ่งสองซอง หว่านบ่จักดีเลย
นี่ผักอันนี้ข่อยนั้นพร้อมบ่งเลยนี่ เนี่ย ไอ้อะไรนะ กรีนโอ๊กเหรอ ใช่ไหม ไอ้ฝอยๆ เนี่ย ไอ้หัวหยองๆ เนี่ย สีเขียวน่ะ กรีนโอ๊กหรือเรดโอ๊ก งงเด้ แค่สีม่วงกับสีเขียวเท่านั้นแหละ
เขาบ่ได้เอาคาดย่ำเม็ดมันลงหลุมเนาะ
มันกระพังเลิกโพดแหละ ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเดี๋ยวทุกคน ขายปลาเค็งกับหดสวนยามมื้อค่ำมื้อแลงเนาะพี่น้อง เอาอันเก้าอี้พี่อันปีใหม่มานั่ง จิบน้ำเย็นๆ อยู่ข้างสวน <laughs> อ้าวเฮ้ย เนาะพี่น้อง มาเนี่ยกำลังเริ่มงาม เบิ่ง ต้องเปิดเลนส์ธรรมดา ถ้าเปิดเลนส์วายแล้วมันจะมืด
บ่เสมอกัน ได้ครับ
อ้าว เนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับเบี้ยเจ้านั่นแหละเฮ้ย เบี้ยเจ้างามก็ได้งาม เบี้ยเจ้าขี้ร้ายก็ได้ขี้ร้ายเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยว อัน บ่าวเอื้อยังไปหาใส่พุ่นดอกไม้บ่ทันแล้ว หาใส่พุ่นดอกไม้ก่อนพี่น้อง
เจ้าสิมาถอนท่อนั่นนี่
ฮะ
เจ้าสิมาถอนท่อนั่นนี่
เด้ น้ำหนองพู้นแหล้ว
บ่ เด้ เอาท่อเก่านี่ไปซื้อ มันพอได้หดอยู่
มันแตกเบิดแล้วเฒ่า